กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นบุญ หรือวาสนาก็บ่รู้พี่น้องนะครับ ของทางช่องพ่อใจดี พี่น้องนะครับ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นพี่น้อง ปู่เพิ่นเข้ามาหนุน ปู่เพิ่นเข้ามาซอยทางช่อง พี่น้อง มาสนับสนุนพี่น้อง เอาแนวทางดีๆเข้าทางช่องนะครับ เพื่อให้พี่น้อง FC ทางช่องพ่อใจดีได้เอาไปพิจารณา ได้เอาไปเป็นการตัดสินใจสำหรับแนวทางของหาปู่นะครับ แนวทางอันแม่นยำแม่นคมพลาดแทบสิบ่มีพี่น้องนะครับ ปู่ได้เข้ามาซอยก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับหาสำนักของปู่นะครับ ที่มาซอยหนุนมาซอยเอื้อเฟื้อให้พ่อใจดีนะครับ เอาแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง FC พ่อใจดีทั้งช่องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่41พี่น้องนะครับ หาปู่มาปึ๊ดเลยพี่น้องคลิปแรกครั้งแรกของเดือนมิถุนาพี่น้องสิพลาดได้อยู่บ่นะครับ ถ้าเห็นคลิปปู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องนะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่เพิ่นว่าผู้นั้นล่ะสิร่ำสิรวยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่มีนะครับ เงินไหลทอง เงินไหลนองทองไหลมาพี่น้อง ปู่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกอย่างไรก็สิเป็นจังซั่นตัวเฮ็ดจังไดว่าจังไดก็เป็นจังซั่นล่ะพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องครับไปใส่วันที่กันก่อนเนาะวันที่11เด้อวันที่11มิถุนายน2568นะครับลาวพัฒนาของปู่41ได้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่41พี่น้อง นะครับ เพื่อนบอกว่าลูด พี่น้องลูดเม็ดเดียว นะครับลูดเม็ดเดียวว่าสั่นเอา ลูดลูดลูด ลูดก็ลูดให้เพื่อนพี่น้องนะครับ ลูดยังพี่น้องปูลูดยังปูมาแล้วศูนย์ ลูดศูนย์พี่น้องเม็ดเดียวแขนแขนคือหมกห่วงเลยบอก เม็ดเดียว พี่น้อง นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อ นะครับ เดี๋ยวใส่สีตีไข่ขีดเส้นใต้ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆก่อน จะได้เห็นกันชัดเจนขึ้น นะครับ สูตรนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครปูว่านะ ก็ยังคือวางสันวติปูเพิ่นว่าศูนย์ขอรอร้อนมาบ่หูเมื่อพี่น้อง ผู้ใดซื้อได้ผู้นั้นสิได้นั่งวังว่าสั่นเพิ่นว่า แต่แม่นบ่แม่นก็บ่รู้พี่น้องแต่ไปจับคู่แตกหรือบ่แตก วันที่11คือมื้ออื่นรู้ผลกันแน่นอนรูดศูนย์เม็ดเดียวมาบ่มามื้ออื่นรู้ผลกันแน่นอนให้พี่น้องแคปหน้าจอของปูไว้ นะครับแล้วก็สิได้รู้ว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ นะครับมีไผเข้าไผหลุดนั่นละพอใจดีก็ถึงบอกว่าให้แคปหน้าจอไว้ นะครับหาสำนักหาอาจารย์นี่พี่น้อง นะครับ แต่จะเอา7อาจารย์ก็คือพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยแคปไว้พี่น้องไผสิเข้าไผสิหลุดได้เอามาเบิ่งได้เอามาพิจารณากันนะครับ ไผเข้าไผหลุด เนาะพี่น้องเนาะนี่คือสำคัญที่สุดพี่น้องนะครับ แนวทางแต่ละแนวทางนี่โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง ไผก็ว่าไผล่ะพี่น้องสู้กันส้นกันมานะครับหาวิธีจนได้แก้ไขจนพอ นะครับเปิดไฟหามืดปานใดก็งมไปงมมา จังไดก็พอโตคือเก่าพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งการจับคู่ของปู่41เนาะ แนวทางของเพิ่นที่จับคู่ให้พี่ให้น้องสิถืกตาถืกใจพี่น้องบ่ คันถืกตาถืกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ่ถืกตาบ่ถืกใจก็ต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ บ่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งพี่น้องก็ต้อง น้ำพึ่งเรือเสือก็ต้องพึ่งป่าความลำบากมันมีพี่น้องนะครับความบ่ลำบากเฮาบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดแต่ความลำบากของเฮาน่ะมันเห็นแต่อย่าประมาทพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องบ่เบิ่งการจับคู่เนาะ การจับคู่ของปู่41พี่น้องนะครับเนาะ ชุด3ตัวพี่น้องชุด3ตัวพรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้7สำนัก7อาจารย์คนละ1คู่1หางเด้อ ที่จัดในพี่ให้น้องพี่น้องมักกะจัดเลย บ่มักกะผ่านไป นะครับ แนวทางมันบ่แม่น ได้มาง่ายๆพี่น้องเทื่อสิเฮ็ดเทื่อสิมาปรับปรุงเทื่อสิมาแก้ไข นะครับบ่แม่นง่ายๆเด้อ เอาตัวที่หนามาที่สุดหนาเข้าที่สุดพุ่นน่ะพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่41นะครับ รูดศูนย์นะครับจับคู่ให้ พี่น้อง นะครับ โอ้งาม งามหลาย งามแห้ง11 มิถุนายน2568ลาวพัฒนาปู่41รูดศูนย์เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่04 05และ06พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41พี่น้องนะครับเนาะ อย่างไรก็ฝากปู่41ไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องมืออื่น 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ